สวัสดีครับ ผมชื่อนายนิวัฒน์ทองดง เรียนเอกดนตรี รหัสนักศึกษา ห้าแปดหนึ่งหนึ่งห้าสามสองศูนย์หนึ่งหนึ่งหนึ่ง วันนี้จะพูดบทความเรื่อง ระนาดเอกนะครับ ระนาดเอกเป็นเครื่องดนตรีชนิดหนึ่งที่มีวิวัฒนาการมาจากกับ แต่ คงเดิมใช้กับสองอันเป็นจังหวะ ต่อมาเกิดความคิดว่าถ้าเอากับหลายๆอันมาเรียงลาดลงไป แล้วแก้ไขประดิษฐ์มีขนาดรัด ลงนะครับ แล้วทำรางรองอุ้มเสียง ใช้เชือก ร้อยไม้กับขนาดต่างๆกันให้ติดกัน ลูกระนาด เรียกกันเรียก ที่ผูกติดกันเป็นแผ่นเดียวกันเรียกว่าผืน ระนาดเอกใช้ในงานมงคล เป็นเครื่องดนตรีประเภทมงคล ในบ้าน บรรเลงในประเภท วงปี่พาทย์และวงมโหรี โดยทำหน้าที่เป็นผู้นำวง ส่วนประกอบของระนาดเอกมีสามส่วนได้แก่ ผืน ราง และไม้ตี หนึ่ง ผืน ประกอบไปด้วยลูกระนาดซึ่งทำด้วยไม้ชิงชัน หรือ ไม้ไผ่ ผืนระนาด เป็นไม้เนื้อนุ่ม เสียงจะหอม อิ่ม และเสียงคมชัด เหมาะสำหรับการบรรเลงในวงปี่พาทย์ไม้แข็ง ส่วนผืนระนาดที่ทำจากไม้ไผ่จะทำให้เสียงนุ่มนวล เหมาะสำหรับวงปี่พาทย์ไม้นวม วงปี่พาทย์ผสมเครื่องสาย ลูกระนาดที่มี ยี่สิบสาม หรือถึงถึง ยี่สิบสอง ลูก โดยลูกที่ ยี่สิบสอง เรียกว่าลูกหลีบ หรือลูกหลิบ ต่อไปสาม รางเป็นส่วนประกอบ เป็นกล่องเสียงของระนาดทำให้หน้าที่อุ้มเสียง นิยมทำด้วยไม้สักและทาด้วยน้ำมันขัดเงาปัจจุบันการใช้ ระนาดที่ทำด้วยไม้ ขัดเงา หรือน้ำมัน ลดความนิยมลง นักดนตรีนิยมใช้ไม้ระนาดเอ้ยรางระนาดนะครับ ที่แกะสลักด้วยลวดลายไทยและลงรักปิดทอง เพื่อความสวยงาม ต่อไปไม้ระนาด เป็นส่วนที่ เกี่ยวกับการระนาดในการบรรเลงเสียงโดย มีสองประเภทสองชนิดคือ ไม้แข็งและไม้นวม ไม้แข็งพันด้วยผ้าอย่างแน่น และชุบด้วยรักจนแข็ง เวลาตีจะมีเสียงคมชัด เหมาะกับวงปี่พาทย์ไม้แข็ง วงปี่พาทย์มอญ วงปี่พาทย์นางหงส์ ส่วนไม้นวมเป็นไม้ตีระนาดที่ พันพันด้วยผ้าการใช้ด้ายรัดหลายๆรอบ เพื่อความสวยงามมีเสียงนุ่มนวลบรรเลงในวงปี่พาทย์ไม้นวม วงมโหรี วงปี่พาทย์สมเครื่องสาย วงปี่พาทย์ดึกดำบรรพ์ ต่อไปท่านั่ง ท่านั่งที่นิยมในการบรรเลงระนาดมีสองลักษณะคือ การบรรเลงขัดสมาธิและนั่งพับเพียบ โดยท่านั่งแบบขัดสมาธิถือว่าเป็นท่านั่งที่เหมาะสมและดีที่สุดในการบรรเลงระนาด เพราะเป็นท่านั่งที่ เป็นความเป็นธรรมชาติ มีความสะดวกผ่อนคลาย ก่อให้เกิดประสิทธิภาพในการบรรเลงได้มากที่สุด การจับไม้ระนาดเอก ให้ก้านไม้ระนาดอยู่ในอุ้มมือ นิ้วทุกนิ้วช่วยควบคุมการจับไม้ มือทั้งสองมือคว่ำลง ข้อศอกทำมุมฉากประมาณนี้ครับ ตำแหน่งแขนซ้ายและแขนขวาต้องขนานกัน ตำแหน่งของนิ้วอาจแตกต่างกันบ้าง แบ่งออกเป็นสามลักษณะคือ หนึ่ง การจับปากกา การจับแบบปากกานะครับ ประมาณนี้ ตำแหน่งของนิ้วชี้อยู่บนไม้ระนาด การฝึกเริ่ม ระนาดควรฝึกหัดโดยลักษณะนี้ ซึ่งนอก นอกจากมีความสวยงามแล้วยังมีความสะดวกและมีประสิทธิภาพ ในการสร้างเสียง การจัดตำแหน่งของนิ้วจะตกไปอยู่ ตรงข้ามกับหัวแม่มือ ก้านของไม้ระนาดอยู่ตรงตำแหน่งกึ่งกลางระหว่างปลายนิ้วกับข้อบนของนิ้ว การจับ ต่อไปคือการจับแบบ ปากนกแก้ว ตำแหน่งของก้านไม้ระนาดอยู่ตำแหน่งเส้น ข้อมือข้อบน ต่อไปคือตำแหน่งของเสียง เมื่อเปรียบเทียบระนาดเอก กับเครื่องดนตรีไทยชนิดอื่นๆ ระนาดเอกเป็นดนตรีไทยที่มีระดับเสียงมากที่สุด โดยมีจำนวน ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสอง ระดับเสียงความมีจำนวนเสียงมากถึง ยี่สิบสอง เสียง ทำให้มีความกว้างของเสียง ควบคุมถึง สาม ช่วงทุกเสียง ส่งผลให้การเดิน ทำนองของเสียงเป็นไปอย่าง ไม่ซ้ำซากจำเจอยู่ที่ช่วงระดับเสียงใดเสียงหนึ่ง หลักการปฏิบัติ ระนาดเอกทั่วไป หนึ่ง นะครับ ตีตรงกลางลูกระนาด ประมาณนี้ สอง การเคลื่อน ของมือโดยมือซ้ายมือขวาต้องอยู่ในแนวเดียวกัน ตำแหน่งของไม้ต้องกึ่งกลางรายละเอียดทางทิศของผืนระนาด สาม การยกไม้ เสียงของระนาดเอกจะดังมากหรือน้อยอยู่ที่พลังการตี ควรยกไม้สูงจากพื้นประมาณ หก นิ้วสำหรับการตีฉาบ และ สอง นิ้วสำหรับการตีซิม สี่ น้ำหนักมือ ต้องลดน้ำหนักของมือซ้ายและมือขวาให้เท่ากัน ก็ผมจะมาจบการ บทพูดบทความเกี่ยวกับเรื่องระนาดนะครับ ขอบคุณครับ